มงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับยกสองตามกันต่อครับ
มาแล้วครับโอ้โหทิ่มขวาตรงๆเหมือนกันทางด้านของ เก้ามงคลนะครับมีทิ่มขวา โล่เงินนี่ครับยับเข้าไปออกแข้งซ้ายโต้คืนด้วยแข้งขวาทันทีเหมือนกันนะครับทางด้านของเก้ามงคล ไม่ยอมเสียเปรียบวันนี้ชกตั้งรับแล้วก็ดูว่าจะรัดกุมด้วยแล้วก็มีแข้งขวานี่โต้คืนแรงนะครับออกแม่นเหลือเกินเรียกว่าขวาล้วนๆครับ
โอ้โหโล่เงินนี่แก เกรงกำปั้นแน่นเลยครับ เมื่อสักครู่นี่สวิงฮุกขวาครับยังไม่โดนครับ ถ้าโดนก็น่าคิดเลยครับว่าเก้ามงคลนี่นี่ต้องระวังครับโอ้โห หนักทั้งซ้ายทั้งขวานะครับโล่เงิน ผ่านนาทีแรกนะครับยกที่สองครับ
ดูว่าจะมารัดกุมนะครับวันนี้กาดไม่ตกเลยทางด้านของเก้ามงคลไม่ว่าไฟก่อนนะโดนหมัดเสียอาการแล้วก็แพ้ไป
ใช่ครับ เจ้าตัวก็รู้ดีครับว่าแพ้เพราะลูกไหนครับนี่ครับซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหต่อยตรงๆครับ แหวกกาดเข้าไปเลยครับโล่เงิน อ่ะขยับ เก้ามงคลมาเตะขวาสวยครับเตะไปที่ท่อนแขนด้านซ้ายแหละครับโอ้โหซ้ายอีกแล้วครับอ่านี่แหละครับต่อยตรงๆครับทะลุกาดเข้าไปเลยต้องระวังลูกนี้นะครับเก้ามงคล
ต่อยแม่นเหลือเกินนะครับโล่เงินนี่ขยับเข้าไปเอาละครับทางด้านของเก้ามงคลดูว่านี่นี่โอ้โหพยายามจะต่อยหมัดบวกด้วยแต่ว่าโดนมาดูกันที่วงในเนี่ยใครจะแข็งแรงแล้วตอนนี้ไม่สนแล้วครับโอ้ยไม่กลัวนะครับหมัดก็ไม่กลัวนะครับเก้ามงคลนี่บวกหมัดด้วยครับ
แบบนี้ได้ดูของดีแล้วครับมีโอกาสไม่ครบยกนะครับวันนี้มวยน็อกกันหลายคู่คู่นี้ผมก็ดูว่าแหมถ้าโดนเต็มๆหล่นได้ร่วงได้เหมือนโอ้โหโดนฮุกขวาอีกแล้วครับพี่ติ๊บครับ
โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นี่ตั้งใจมาเน้นหมัดครับทางด้านของโล่เงิน แต่ว่าเก้ามงคลเขาก็บอกว่าเขามีศอกมาสู้เหมือนกันนะครับวันนี้ครับก่อนขึ้นชกนี่เขาบอกมั่นใจมากครับ ยิงได้ชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ด้วยครับ เป็นพิกัดถนัดของเขาแหละครับ มาดูยกที่สองครับยัง ไม่ออกอะไรสักเท่าไหร่ครับทางด้านของเก้ามงคลครับโอ้แต่ว่าหมัด ฮุกขวาแคบๆของโล่เงินค่อนข้างแม่นครับบางที
เขี่ยล่างแล้วฮุกขวาทันทีนะครับโอ้โหแล้วว่าถ้ากาดตกบ่อยๆนี่โดนนี่หล่นได้นะครับมาแล้วตอนนี้ทำได้จะขยับจะต่อยหมัดแต่ว่าแข้งซ้ายนี่ไปแล้วนะครับทางด้านของโล่เงิน เอาละครับเก้ามงคลยกนี้จะดูว่าจะถอยตั้งรับเยอะไปหรือเปล่านะครับไม่ขยันเท่าที่ควรครับ
เสียหลักลื่นเล็กน้อยครับยิ้มแบบเขินๆครับ วันนี้โล่เงินนี่ ไม่มีรอยยิ้มเลยครับ คือสีหน้านี่กะมาขู่รุ่นน้องครับโล่เงินวันนี้
เนื้อตัวนี้แน่นปึกเลยนะครับวันนี้แล้วก็เขาบอกว่าเตรียมตัวมาดีด้วยนะครับโดยทางด้านของวีรพล นครหลวงโปรโมชั่นเทรนเนอร์นี่การันตีเลยเอาแล้วครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่สามครับ
แฟนมวยก็เลยสองจิตสองใจอ่ะยกนี้มาดูครับเก้ามงคล จะตั้งรับเหมือนเดิมหรือไม่ครับถ้าตั้งรับเหมือนเดิมนี่ต้องบอกว่าเหนื่อยขึ้นแล้วครับทางด้านเก้ามงคลแต่ว่าดูครับแข้งขวาหนักๆมาแล้วครับออสเก้ามงคล
อ่ะซ้ายกับขวาครับซ้ายอุบลขวาโคราชครับ ยกนี้โอ้โหโดนซ้ายอีกแล้วครับ หน้าเปิดไม่ได้นะครับเก้ามงคลเพราะว่าซ้ายของโล่เงินนี่ชักกันครับมีฮุกขวาด้วย แข้งขวาสาดมาก่อนครับเก้ามงคลโดนซ้ายครับ กว่าจะเดินเข้ามาต้องโดนไปก่อน ถีบไว้ครับมีหมัด
โอ้ยนี่ครับซ้ายตรงโอ้ยมาเป็นชุดเลยครับ เก้ามงคลต้องเล่นอาวุธยาวๆเข้าไปครับนี่ครับเดินเข้าไปใกล้ๆในเมืองระยะหมัดครับโอ้โหแต่ต้องระวังฮุกขวาครับออสน่ากลัวมากครับหมัดโล่เงินไฟนี้ครับ
โอ้ โอ้โหออกแต่ละครั้งนี่ถือว่าบีบหัวใจเลยครับทั้งโล่เงินแล้วก็เก้ามงคลครับแข้งขวามา เก้ามงคลถีบนำมาก่อนครับถีบโดนเนี่ยครับเตะขวาต่อยขวานะครับโดนซ้ายคืนมาครับ คู่นี้ นี่แหละครับทำไมต้องเกิดภาคสองครับ
อืม เอาครับเก้ามงคลโยนเข่ายาวๆเลยครับขยับเดินเข้าไปครับเก้ามงคลแข้งขวาติดบังครับโล่เงินแข้งซ้ายคืนมาครับเก้ามงคลขวามาติดบังยังไม่เข้าเอาดูในครับเอาแล้วครับเก้ามงคลจับในได้ โล่เงินกดไว้ครับเก้ามงคล ก็ยังตีกันได้ไม่ถนัดครับพอจังหวะนี้
ครับกรรมการเกิดไกลเกาเกลี้ยงก็เลยต้องแยกมาครับถ้ากอดกันตีไม่ได้นี่แยกทันทีเลยนะครับ เดินต่อครับถีบนำทางมากอดบวกครับแข้งขวาสวยครับโดนซ้ายคืนไปครับเต็มชายโครง อ่าตั้งแขนสู้กันวงในเป็นไงครับแหมมันมันใกล้เชือกครับกรรมการเลยต้องดึงออกมาก่อนนะครับ
ว่ากันใหม่ตรงกลางเวทีครับอ้าวซ้ายกับขวาครับยังไม่เข้าทั้งคู่ครับติดบังอ้าวซ้ายมาซ้ายโล่เงินแทงเข่าซ้ายของเก้ามงคลครับอ้าวครับเก้ามงคลกดได้ตีหักมาลูกนี้ครับ เรียกเสียงเฮ
ทั้งคู่นี่แม่มีดีคนละอย่างครับแข้งขวา สองแข้งถีบ อ่าโล่เงินเล็งซ้ายครับนี่รอจังหวะอยู่นะครับรอจังหวะให้เก้ามงคลมาแล้วก็รอบวกครับ วงใน ยังออกกันไม่ได้ครับวงในครับ
เอาละครับตอนนี้เบิร์นซ้ายเก้ามงคลก็ขวาโต้คืนตลอดนะครับเอาละครับมาดูกันที่วงในหักล้มลงไปอีกโอ้โหลูกนี้นี่
โอ้ย
ไม่โดนอาวุธนะครับแต่เสียเหลี่ยมเสียเชิงนะครับแล้วเสียอาการครับ
แม่เกมเบ็ดเบียดครับแต่ว่าโล่เงินยกนี้โดนกระตุกล้มไปสองทีแล้วครับต้องบอกว่าเสียหายครับ ล้มแบบนี้ก็พยายามเร่งเอาคืนครับโล่เงิน
ช่วงปลายยกที่สามนะครับแข้งซ้ายครับโล่เงิน เก้ามงคลคืนขวาครับขยับแหม่ซ้ายยังไม่โดนมีศอกด้วย
อืม ดูครับเก้ามงคลลุยเข้าไปครับยัดเข่าขวา โล่เงินโต้ได้ไหมโต้ไม่ได้ครับกรรมการเกิดไกลแงะก่อนครับ แยกออกมาเริ่มกันใหม่แม่จังหวะนี้ครับหมดยกก่อนเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวครับ
โดนแล้วก็แลกกันเจ็บๆทั้งนั้นนะครับซ้ายกับขวาซ้ายของโล่เงินนะครับขวาของเก้ามงคล มาดูกันที่วงในวงในนี่ดูว่าทางด้านของเก้ามงคลนี่จะมีเหลี่ยมกระตุกแล้วก็แทงสวยๆครับ เอาละครับโอ้โหเนี่ยไม่มียอมกันเลยนะครับทั้งวงนอกวงในนี่แลกกันเจ็บๆทั้งนั้น
หมัดซ้ายยังน่ากลัวอยู่นะครับโล่เงินแข้งขวานำไปก่อนโดนซ้ายครับ นี่ครับมีหมัดด้วยแลกกับแข้งเลยครับเก้ามงคลยกกาสูงอาจจะรับซ้ายเยอะไม่ได้นะครับเนี่ยเอาศาสตร์มาเข้าในครับตีได้ไหมครับยังตีไม่ได้ครับเพราะว่าทั้งคู่นี่วงในไม่ไม่ไม่มีเท่าไหร่นะครับเน้นวงนอกเป็นหลักครับ อ่ะตั้งแขน แทงเข่าครับ กรรมการเกิดไกลเล็งแล้วนะครับถ้าออกไม่ได้นี่ต้องดันแล้วก็แยกออกมาก่อนครับ
โอ้โห เกี่ยวล้มไปได้นะครับดอกนี้ เอาละครับไม่สนนี่นะครับตอนนี้อาศัยนะครับความสดแล้วตอนนี้ทางด้านของเก้ามงคล เบียดเข้าไปแทงไปเรื่อย โอ้โห เอาละครับแต่ว่าโล่เงินเองก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ครับ
เอาครับเก้ามงคลเดินต่อเนื่องครับโล่เงินมีมาสอ้าวโล่เงินโดนเดินบ้างครับ วงในศอกซ้ายมีเก้ามงคล หาจังหวะตีครับตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการก็แยกก่อนครับขอบคุณอุปกรณ์ครับอุปกรณ์มวยคุณภาพครับ King Pro Boxing ครับ
โอ้ซ้ายครับแม่จังหวะเบิ้ลซ้ายนี่เสียงเชียร์นี่ดังลั่นเลยนะครับ โอ้ช้าไม่ได้ครับเอ้าก็มาหยุดเลยครับโอ้ช็อตครับโอ้ หล่นครับเหลือเชื่อครับ โอ้โห
โอ้โห
โดนแข้งซ้ายไปก่อนนะครับโดนแข้งซ้ายเข้าไปนี่ถึงกับตัวแข็งเลยแล้วก็โดนจิ้มท้องอีก
ล็อก ล็อกถล่มเลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ
โอ้ โอ้โหนี่แหละครับมวยมันวันศุกร์ครับ มาไปไกลแล้วด้วยนะครับ โอ้โหน็อกเลยครับเด็ดขาดครับโล่เงินดาบรันสารคามครับเช็คบินยกสี่ครับ ก่อนจะชนะน็อกนี่ โอ้โหบนล็อก บนล็อกให้เป็นรองถึงสี่ สี่ถึงห้าช่วงตัวครับดูครับโดนซ้ายแล้วหยุดไปเลยครับ พอหยุดเท่านั้นถีบจุกครับน่าจะจุกครับ ต่อยอีกทีหนึ่งครับไม่ไหวครับแล้วก็นี่กดมาแทงโอ้โหไม่ไหวครับ คือโดนตีนซ้ายแล้วหยุดไปเลยครับ
ใช่จุดเกิดเหตุนั้นอยู่ที่แข้งซ้ายนะครับแข้งซ้ายเนี่ยนำไปดอกนั้นนี่หยุดพอหยุดแล้วก็โดนจิ้มท้องแล้วก็โดนถีบโดนแทงนะครับชุดนี้เนี่ยโอ้โหเรียบร้อย
ล็อกถล่มครับคู่เอกช่วงสองของเราครับนี่ครับ มีหลายมุมให้ดูครับโอ้โห ไม่รู้เลยว่า